ปลายตอที่เรากราฟเมื่อกราฟเสร็จแล้ว อย่าเอาทิ้ง มีค่ามาก สวัสดีครับพบกับผมแซมตอสามเหลี่ยม วันนี้ผมจะมาเล่าถึงนะครับ เมื่อเรามีตอสามเหลี่ยมพร้อมใช้งาน เราก็จะกราฟใช่ไหมครับ การกราฟตอนะครับเราจะตัดปลาย แล้วปลายนั้นล่ะเราจะเอาไปไหนต่อวันนี้ผมจะมาบอกถึงประโยชน์ของปลายตอที่เราตัดปลายตอนี้สำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราตัดออกมาแล้วนะครับ คุณรู้หรือไม่ ว่าปลายตอนี้สามารถ ก่อเกิดเป็นเงินมหาศาลนะครับ ปลายตอนะครับเมื่อเรากราฟเสร็จแล้วกราฟ100ตอก็จะมีปลายตอ100ปลาย ตอนนี้นะครับให้เรานะครับ เอาไปชำต่อนะครับหาพื้นดินที่ว่างนะครับ เอาไปวางไว้บนพื้นดินไปจุ่มไว้บนผิวดิน คุณรู้ไหมตอที่ออกมาใหม่ จะสวยงามมากๆจากปลายตอที่ไม่มีมูลค่าเลย ถ้าเราเอาไปทิ้งขยะ มันก็สูญเปล่า แต่ถ้าเราเอาไปปลูกชำวางไว้เล่นๆ ก็สามารถเป็นเงินได้เหมือนกัน วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำนะครับปลายตอที่เหลือจากการกราฟ ทุกๆคนนะครับเอาไปชำต่อใช้เวลาไม่นานคุณก็จะได้ตอใหม่ขึ้นมานะครับ มีความสวยงามมากๆถ้าเราดูแลเขาดีๆนะครับเขาจะให้เงินเราอย่างที่เราไม่คาดคิดอย่างที่เราไม่คาดหวังว่ามันจะกลายเป็นเงินได้นะครับผมวันนี้ก็เลยมาแนะนำให้ทุกคนนะครับอย่าทิ้งปลายตอเมื่อเรากราฟเสร็จแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืม กดถูกใจนะครับ กดติดตามกันไว้ด้วย ที่ YouTube แซมตอสามเหลี่ยมและเพจ Facebook แซมตอสามเหลี่ยม แล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอยากรู้ในเรื่องไหน อยากจะถามในเรื่องไหนสงสัยในเรื่องไหน คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยผมรู้ผมก็จะตอบถ้าผมไม่รู้ผมก็จะหาความรู้มาให้ทุกท่าน วันนี้ผมแซมตอสามเหลี่ยมต้องขอลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ